เมคอัพหน้าร้อนสำหรับคนหน้าเยิ้มง่าย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ จิ๊บจะชอบมีปัญหานะคะ เวลาแต่งหน้าในสภาพอากาศร้อนๆ ที่เราทั้งเจอเหงื่อเจอแดดนะคะ เมคอัพเนี่ยคือ bye bye เร็วมาก วันนี้จิ๊บก็เลยได้รวบรวมเมคอัพนะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่าใช้แล้วสบายผิวมากนะคะ ร้อนๆเหงื่อออกเนี่ยก็ไม่เป็นไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ let's go ตัวแรกนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่า base หลุดได้ง่ายนะคะ อยากจะได้ที่มีความติดทนทั้งวัน แต่อาจจะไม่ได้เน้นมากว่าอ๋อต้องปกปิดต้องมีอะไรมากมายนะคะ ขอแค่อย่างน้อยให้สีผิวดูมีความสม่ำเสมอมีความกระจ่างใสนะคะ ที่จิ๊บจะแนะนำนะคะจะเป็นพวก tone up sunscreen ค่ะ คือพวกกันแดดเขาตั้งใจออกแบบมานะคะ ให้มีความเกาะติดกับผิว มีการสร้างฟิล์มบนผิวเกาะไปกับหน้าเราทั้งวันอย่างเงี้ยจิ๊บก็เลยรู้สึกว่าเขาเหมาะมากๆเลยกับการเป็น base ได้ดีค่ะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ Be Plain ค่ะ ตัวนี้เป็นกันแดดนะคะที่มี tone up ตัวนี้จะมีทั้งรุ่น matte แล้วก็รุ่น glow นะคะ ตัวที่จิ๊บเอามาจะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ รุ่น matte เขาจะเป็นกันแดดสีม่วงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจิ๊บจะเกลี่ยให้ดู จุดเด่นที่เขาแตกต่างจากพวก tone up sunscreen หลายๆ ตัวจิ๊บเคยลองที่เป็นเนื้อ matte นะคะ เนื้อเขามีความเกลี่ยง่ายทุกคน พอเกลี่ยไปอ่ะมันจะไม่มีความแบบเอียดเอียดหรือว่ารู้สึกว่าแบบซิลิโคนเยอะเกินไป รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแห้งเกินไปนะคะอ่ะให้ดูนี่นะคะ ความแตกต่างใครที่เป็นคนแบบจิ๊บคือเป็นคนที่ undertone นะมีความเหลืองค่อนข้างมาก อยากจะหาอะไรมา cancel out สีเหลืองนิดนึงนะคะ จิ๊บจะแนะนำเป็น base สีม่วงประมาณนี้ ตัวนี้ระหว่างวันนะคะ อยู่บนหน้าเนี่ยมีความเบาสบายนะคะ แล้วก็ติดทนด้วยทุกคน จิ๊บเคยทาไปออกกำลังกายนะคะ พิลาทิสเลยประมาณนี้รู้สึกว่าหลังกลับมาแล้วนะคะเฮ้ย base มันยังโอเคอยู่ คือจิ๊บแบบปกติเป็นคนที่หน้ามันง่ายอยู่แล้วนะคะ พอใช้ตัวนี้นะ ระหว่างวันจิ๊บไม่ได้ต้องซับหน้ามันหรืออะไรเลยอะรู้สึกว่า matte ที่มีความ matte จริง ๆ แต่เป็น matte ที่ไม่แห้ง จะมีแค่นิดเดียวนะคะ ที่จิ๊บอยากจะแนะนำว่าถ้าจะใช้พวกกันแดด tone up นะ เอาจริงๆไม่ใช่แค่ตัวนี้นะคะ ทุกตัวเลยอะที่จิ๊บเคยเจอมานะคะ แนะนำว่าต้องเตรียมผิวให้ดีๆนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความชุ่มชื้นนะควรจะทำให้ถึง เพราะว่าไม่อย่างนั้นมาจะมีการแบบไปติดตามแบบพวกรอยแห้งๆอะไรของหน้าได้ ตัวนี้ถือว่าน้อยมากๆนะคะ แทบจะไม่เป็นขุยอะไรเลย ขอแค่เตรียม base ดีๆแล้วจะไม่มีปัญหา พอแบบแต่งหน้าต่ออะไรพวกเนี้ยสวยมากๆนะคะ บางวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้อย่างอื่นเลย แต่สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าพี่จิ๊บคะสีม่วงเนี่ยมันจะทำให้หน้าสว่างไปหรือเปล่า หนูแบบกลัวหน้าเทาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เอาจริงๆตัวนี้สำหรับจิ๊บถือว่าแบบเป็น base สีม่วงที่ทำได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่มีความกังวลไม่อยากใช้อะไรสีม่วงนะคะ แต่ยังอยากเป็น tone up อยู่ ตัวที่จิ๊บอยากจะแนะนำนะคะ จะเป็นตัวของ innisfree ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกันแดดแบบ tone up เหมือนกัน จะเป็น base สีเนื้อๆนะคะ แล้วก็พอเกลี่ยไป เกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเทียบกันนะจิ๊บรู้สึกว่าเนื้อของเขาจะมีความแห้ง และพอ finish ผิวนะคะ จะมีความ matte มากกว่าตัวของ Be Plain นะคะ แต่เป็นตัวที่ออกกำลังกายได้ดีมากๆ เจอเหงื่อเจออะไรเนี่ยเขาโอเคเลยค่ะทุกคนเขาแบบมีความติดทนนะคะ คือตัวนี้เป็นตัวที่จิ๊บจะทานะคะ เวลาแบบไปเล่นแบดหรืออะไรพวกนี้เขายังมีความเกาะผิวได้ดีนะคะ เหงื่อออกอะไรพวกนี้ก็ยังสวยนะ แนะนำนิดนึงว่าถ้าสมมติเราใส่เสื้อกีฬาสีเข้มๆอย่างสีดำเลยพวกนี้แล้วแบบปุ๊บเอาเสื้อมาเช็ดหน้าอะไรประมาณนี้มันก็จะมีรอยอะเข้าใจปะเพราะฉันก็เล่นสวยๆเล่นสวยๆประมาณนั้นนะคะอะระดับความสว่างของเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่อะจะมีการ tone up ขึ้นมา นิดนึงนะคะ แต่ที่ทำได้ดีก็คือจะเป็นเรื่องของการเบลอรูขุมขนค่ะ เป็นลุคธรรมชาติเลยทุกคน เป็นลุคเหมือนกับโอเค อาจจะเป็นแค่แบบทากันแดดไม่ได้ดูเป็น base อะไรมาก ตัวนี้จะมีความดูกึ่งกึ่งเมคอัพขึ้นมาหน่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน เนื้อมีความชุ่มชื้นมากกว่า กระจ่างใสมากกว่า มีความคล้ายเมคอัพมากกว่านะคะ แต่บนหน้าก็ยังเบาบาง สบายผิวอะตัวนี้นะคะ เนื้อจะมีความ matte มากกว่านะคะ แล้วก็เป็นตัวที่มีความแห้งมากกว่านะคะ เนื้อของเขาจะมีสีที่แบบค่อนข้างธรรมชาติมากกว่านะคะ แล้วก็ยังเบลอรูขุมขนได้ดี แล้วตัวนี้เจอเหงื่อก็คือโอเคมากๆด้วยนะคะ แนะนำนิดนึงว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่จิ๊บคะถ้าสมมติว่าหนูทาเป็นกันแดด 2 ข้อนิ้วไปเลยเนี่ย มันจะทำให้หน้าวอกหน้าลอยหรือเปล่า ถ้ากลัวอย่างนั้นจริงๆนะคะจิ๊บแนะนำว่าให้ใช้ sunscreen ที่เราใช้เป็นปกติประจำนะคะ ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวทุกคน ไม่ต้องพยายามผสมกันแดดกันนะ แล้วเราใช้ 2 ตัวเนี้ยเป็นคล้ายๆกับ base ติดทนด้วยบอกเลย ตัวต่อมานะคะสำหรับคนที่อยากจะกระเถิบมากกว่ากันแดดนิดนึง พี่จิ๊บคะหนูขอแบบ coverage นิดนึงได้ไหมคะ ขึ้นมาอีกหน่อย BB Burst จาก Kosas ค่ะ บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้แบบมีความติดทนเวอร์ แต่เป็นตัวที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากได้ความสบายผิวค่ะทุกคน แทบจะไม่รู้สึกถึงความที่มีเขาติดอยู่บนผิวเลย คือจิ๊บแบบเป็นคนที่แบบไวต่อความรู้สึกมากเวลามีอะไรนะคะ เคลือบเคลือบผิวอยู่ เป็นคนที่ไม่ชอบใช้ base แต่ตัวนี้เป็น base ที่จิ๊บโอเคค่ะทุกคน เป็นเหมือนเจล และในเจลก็จะมีเหมือนกับเนื้อสีนะคะ ที่เราจะต้องเกลี่ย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 ให้เขาเข้ากันได้ดีก่อน ตัวนี้ข้อเสียของเขานิดนึง คือบางครั้งอ่ะเขาจะเนื้อแบบเหมือนกับผสมกันไม่ค่อยดี เราต้องมาผสมเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เห็นปะเขาจะมีความแบบดูเป็นธรรมชาติมาก บางเบาสุดๆนะคะ มันจะมีความปกปิดขึ้นมานิดเดียว ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีเลยนะ มีแต่นิดเดียวมากๆนะคะ เป็นตัวที่แบบในวันสบายๆ อยากจะดูแบบสีผิวสม่ำเสมอขึ้นนิดนึง แต่อยากได้อะไรที่แบบบางเบา ไม่รู้สึกอะไรบนหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จิ๊บอยากจะแนะนำแล้วเนื้อของเขาก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดี แต่เป็นความชุ่มชื้นที่ไม่เหนอะหนักผิวนะคะ แค่นิดเดียวที่จิ๊บไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะคือกลิ่นของเขาจะค่อนข้างชัดหอมๆนั่นแหละทุกคน คือเป็นกลิ่นที่ตั้งใจจะหอม แต่ด้วยความที่พอมันเยอะมันก็เลยจะมีความแบบฉุนๆนิดนึง ใครที่ไม่ชอบความแบบเนื้อชุ่มชื้น หรือว่ามีความแบบ glow ธรรมชาติอย่างนี้นิดนึงนะคะ ก็จะแนะนำว่าสามารถเซ็ตแป้งได้นะ แต่ตัวนี้บอกได้เลยนะคะ เป็นตัวที่เบาสบายผิวจริง ๆ และเป็นตัวที่จิ๊บสามารถทาแล้วก็แบบทิ้งไว้ได้นานๆนะคะ โดยที่ไม่รำคาญ คือปกติจิ๊บเป็นคนที่แบบพอแต่งหน้าไม่กี่ชั่วโมงกลับมาถึงบ้านจิ๊บจะรีบถอดออกเลยเพราะจิ๊บรู้สึกว่าผิวมัน stuffy อ่ะมันเหมือนกับมีอะไรนะคะ มาทำให้ผิวเราหายใจไม่ออก แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกแบบสบายอะชิลนะคะ ช่วงไหนที่ผิวโทรมๆอะอยากจะให้หน้าดูมีความแบบสดชื่นมีความ fresh นะคะ ตัวเนี้ยคือให้ finish ผิวที่เป็นผิวแบบ my skin but better ตัวต่อมานะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ช่วงนี้จิ๊บชอบมากๆนะคะ จะเป็นแป้งจาก Carslan ค่ะ ตัวนี้ที่ต้องแนะนำจริงๆนะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งที่ทางแบรนด์เคลมว่าสามารถทั้งกันน้ำและกันเหงื่อได้ด้วยค่ะ เป็นตัวที่จิ๊บได้ทดลองนะคะ ทาแล้วก็ฉีดน้ำใส่เอาหน้าจุ่มสระนู่นนี่นั่นในช่วงสงกรานต์นะคะ แล้วจิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยแป้งเขาอะไม่เป็นคราบทุกคนไม่หยาเยิ้มไม่เป็นคราบไม่ลอกแบบหลุดๆแบบน่าเกลียดอะทุกคนจิ๊บ Amazing มาก แล้วตัวนี้จิ๊บเคยแนะนำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะว่าพัฟเอย quality คุณภาพของเขาอะคือดีมาก เขาจะมีตาข่ายอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเราเอาแป้งอะเราก็จะแบบกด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 เบาๆนะ ตอนนี้หน้าดูมีความมันๆอยู่นะคะ ปึ๊บช่วยเบลอผิวได้ดีมาก แต่ไม่ทำให้ผิวอะดู matte เกินไป หรือรู้สึกว่าแห้งเกินไป เขาจะมีshimmer แบบเล็กมากๆทุกคน เล็กจนแบบคนที่รูขุมขนกว้างอย่างจิ๊บอะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ มัน perfect ตรงที่มันไม่แห้งเกินไปอะทุกคน อย่างที่จิ๊บเคยบอกจิ๊บเป็นคนผิวมันขาดน้ำนะคะ บางตัวที่เป็นแป้งที่แบบคุมมันได้ดีใช่ปะแต่มันมีปัญหาเรื่อง matte เกินไป ตัวเนี้ยทั้งคุมมันได้ดีอะอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะคะ และก็ไม่แห้งทุกคน พออยู่บนหน้านี่คือสบายหน้ามากๆ สามารถแบบขยับหน้าได้นะคะ โดยที่ไม่รู้สึกว่าหน้ามันจะมีความแบบมีความตึงมีความ crack นะคะ ด้วยความที่อณูของเขานะคะ มันเล็กมากๆอ่ะมันเลยรู้สึกแบบ ทุกคน it's just like putting on a filter เนี่ยแล้วหน้านะคะ ดูมีความแบบนวลเนียนมาก ยกให้เป็น number one ที่สุดตอนนี้ เป็นแป้งที่จะแบบ so amazing กับเนื้อของเขา everything jingle bell รุ่นเนี้ยที่จิ๊บมีนะคะ จะเป็นรุ่นคุมมันสีม่วงนะ ใครที่เป็นคนผิวหน้าติด undertone เหลืองอย่างจิ๊บนะคะ แล้วอยากจะ cancel out สีเหลือง ให้หน้าดูมีความแบบ neutral มากขึ้น มีความสว่างไม่หมองนะคะ จิ๊บจะแนะนำเป็นสีนี้เลย และมันไม่ได้หลอกตาไม่ได้เวอร์เกินไปนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้าวอกหน้าลอยเกินไป จิ๊บเคยลองแบบแป้งสีม่วงบางยี่ห้อนะคะ ที่แบบพอใช้ไปแล้วปุ๊บวิรู้สึกหน้าเทาขึ้นมาเลยนะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ความเทาอะทุกคน มันจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบหน้ากระจ่างใส แล้วเนี่ยจิ๊บลองจับดูนะคะ คือแก้มเนียนมาก เอาเป็นว่าบอกได้เลยว่าตอนนี้คือ number one แล้วก็เป็นตัวที่ผ่านการทดสอบเรื่องน้ำอะไรของจิ๊บมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูวิดีโอที่จิ๊บเคยทำเกี่ยวกับการแต่งหน้าช่วงสงกรานต์ได้เลยว่าหุยตัวนี้จึ้งจริงๆ แป้งไม่เป็นคราบ จิ๊บเอาหน้าจุ่มลงสระว่ายน้ำ รอด และเป็นแป้งที่set เมคอัพได้สวยด้วยค่ะทุกคนกระทั่งพัฟของเขาคือพัฟแบบนุ่มมากๆ ที่แบบเป็นทรงหยดน้ำนี้ใช่ปะเขาตามซอกหน่อยนะเขาไม่ได้ทำให้พวก base ข้างใต้อะค่ะ มันหลุดติดขึ้นมาด้วยอะเป็นตัวที่แบบต่อให้ตัวเราตบๆอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องแบบดูกระจกอะไรพวกนี้นะ ก็มั่นใจได้ว่าเฮ้ยมันจะยังสวย ตอนเนี้ยจิ๊บอยากจะได้รุ่นที่แบบเป็นอัดแข็งเลยของเขาด้วย คือเรียกได้ว่าตัวเดียวนะ โดนแบรนด์นี้ตกเลยจบ ต่อมาที่อยากจะแนะนำนะคะ จะขอแนะนำเป็นพวกแบบ color makeup ที่มีสีบ้างดีกว่า หน้าเยิ้มง่ายหยาง่ายนะคะ รู้สึกแบบเฮ้ยถ้าออกแดดแล้วมันจะมีความแบบร่อนเหงื่อออกง่ายนะคะ ก็แนะนำว่าสามารถไปพวกฝุ่นได้เลยนะ พวกนั้นนะจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่จิ๊บจะไม่แนะนำฝุ่นวันนี้นะคะ เพราะจิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นอะไร basic ที่ทุกคนสามารถแบบใช้ได้อยู่แล้ว จิ๊บจะมาขอแนะนำตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นเนื้อ liquid เป็นเนื้อครีม แต่ยังเหมาะกับสภาพอากาศสไตล์นี้อยู่ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ จะเป็นของแบรนด์ Phoef นะคะ Hyper Fit Color Serum ของเขาจะไม่เหมือนกับ Liquid Blush ทั่วไปนะคะ เพราะเขาจะมีความคล้ายๆกับเนื้อเซรั่ม มีความเป็นเจลเจลแล้วเวลาเราเกลี่ยนะ เห็นปะเกลี่ยแล้วกลืนเกลี่ยแล้วกลืนนะคะ ตัวเนี้ยจิ๊บจะแนะนำมากกว่าพวก liquid blush ที่มีเนื้อแบบเป็น creamy เข้มข้นนะคะ ในสภาพอากาศร้อนๆ เพราะจิ๊บรู้สึกว่าเนื้ออย่างนั้นอะมันสามารถมีความแบบเป็นคราบได้ง่าย ถ้าเราแบบใช้ไม่เก่งใช้ไม่ได้ดีนะคะ หรือว่า blend ไม่ค่อยดีอะไรพวกเนี้ยเนื้อเขาจะมีความหนาๆ ตัวเนี้ยด้วยความที่เนื้อของเขาอะบางมากๆอะค่ะ เกาะหน้าไปนะ แล้วระหว่างวันอะไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคน ข้างบนนะคะจะเป็นสี Meaning Out แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีชื่อ After Squad นะคะ เป็นตัวที่เขาจะแบบเหมือนกับกลืนเห็นไหมกลืนกับหน้าแก้มไปเลยนะคะ ไม่รู้สึกอะแบบไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนหน้านะคะ สีเขาจะมีความใสๆและติดทนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะทุกคน อาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงสำหรับใครที่ชอบความแบบ อย่างนี้นะ แค่ลองค่อยๆบิวก่อนดีกว่าจิมแนะนำเพราะว่าตัวนี้ความจริงสีเขาอะก็ชัดอยู่เหมือนกัน แล้วเวลาติดก็คือติดทนทั้งวันจริงๆนะคะ อันนี้ทาแป้งไปแล้วความจริงมันควรจะทาก่อนแป้งเนาะแต่ไม่เป็นไรเขาเห็นว่าความจริงมันก็blend blend ด้วยกันได้นะคะ แก้มจะดูใสๆนะคะ แล้ว finish ของเขาอะมันจะไม่ใช่สีทึบกึ่งกึ่ง transparent กึ่งกึ่งมีความเหมือนใสทะลุผิวอะโปร่งแสงอะคำนี้เลย อีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่แบบพี่จิ๊บคะหนูไม่ชอบ liquid หนูไม่อยากได้เนื้อ liquid นะคะ จะมาจากแบรนด์ fwee ค่ะทุกคน คือเนื้อของเขานะคะจะมีความแบบยุ่นยุ่นดุบๆอย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อพุดดิ้งอย่างนี้เลย นี่นะคะจะเป็นสี Mine สี Feeling แล้วก็สี Skirt ค่ะเวลาทาลงไปอะค่ะ ตัวนี้จะให้ finish ที่เป็น matte นะ ใครที่อยากได้ finish ที่มีความแบบโปร่งแสง แก้มใสๆนะคะ จิ๊บแนะนำว่าให้ไปตัวของ fwee แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ชอบแบบเนื้อ matte matte นะคะละมุนตุ้นนะคะ มาที่ fwee ชื่อเหมือนกันด้วย แล้วเป็นตัวที่ใช้ง่ายมาก มันเหมือนกับว่าเกลี่ยนะ แล้วก็blend blend blend อะสวย ตรงนี้ปุ๊บที่สามารถใช้ทาปากได้ด้วย ปาก matte matte เห็นปะปากดูมีความแบบฟุ้งๆเบลอๆถ้าเป็นตัวของ fwee เนี่ย เวลามือไปปาดโดนเขาอะค่ะ มันจะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ ว่าเนื้อของเขามันเหมือนกับจะซึมลงไปในผิว ตัวนี้เขาจะเหมือนกับ sit on top of your skin นะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ดักหน้าเลย ไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนหน้าว่างั้นอะคือเป็นตัวที่แค่ทำให้หน้าของเรานะคะ จะมีความแบบ matte matte แล้วก็สบายสบายผิวระหว่างวันเบลอๆ ใครที่อยากได้ลุคแบบเบลอๆ แก้มเบลอๆน่ะสวย ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำของวันนี้นะคะ เป็นตัวที่จิ๊บเห็นใน TikTok เยอะมาก และจิ๊บก็โดนตกมาเรียบร้อยนะคะ เป็น setting spray จาก Primy ค่ะ ใช้ดีเหลือเกินทุกคน เพื่อนๆเห็นความละเอียดของเนื้อสเปรย์เขาไหมคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเวลาเลือก setting spray ทุกคน จิ๊บไม่เข้าใจว่าทำไม setting spray บางอันเวลาฉีด มันถึงมีความแบบปูมเป็นเหมือนกับ droplets ใหญ่ๆนะคะ อยู่บนหน้า และทำให้พวกเมคอัพที่เราอุตส่าห์ตั้งใจปั้นเสกสรรมันขึ้นมานะคะ ก็คือปุ๊บละลายไปในฉีดเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อแบบเหมือนฝุ่นละอองเราฉีดไปได้เยอะๆเลยนะ โดยที่เมคอัพบนหน้ายังสวยอยู่ และตัวนี้นะคะเขาช่วยเมคอัพติดทนได้ดีมากเลยทุกคน จะมีทั้งรุ่นที่แบบเป็นเหมือนกับรุ่น glow ของเขาแล้วก็รุ่น matte ของเขานะคะ ใครที่เป็นผิวมันง่ายนะคะ แล้วก็หน้ามันได้ง่ายจิ๊บก็จะแนะนำเป็นรุ่น matte นะคะ มันไม่ใช่ matte ที่ทำให้หน้ารู้สึกแห้งอะทุกคน ไม่ใช่ matte ที่ทำให้รู้สึกแบบหน้าแบบเหมือนโดนสตัฟไว้ไม่ใช่อย่างนั้น จะเป็นแค่ความรู้สึกแบบเหมือนเบาๆผิวนะคะ สบายผิว อีกอย่างหนึ่งนะ คือตัวนี้เป็นตัวที่กลิ่นอะโอเคทุกคน จะมี setting spray บางตัวที่จิ๊บเคยลองใช้นะคะ แล้วกลิ่นน้ำหอมคือแบบแรงมากๆฉุนมากๆนะคะ ตัวพวกนั้นจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวนี้คือเขาก็ยังมีกลิ่นหอมๆนะ แต่ว่ามันจะแบบหอมอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นโอเคมาก แล้วก็เอาจริงๆอย่างที่บอกนะ ชนะเลิศเพราะแบบหัวสเปรย์ที่แสนจะเลิศเลอของเขานี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จิ๊บใช้ในคลิปแต่งหน้าสงกรานต์ของจิ๊บแล้วก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยขนาดเอาหน้าจุ่มสระไปแล้วอะผิวเอยอะไรเอยก็คือยังดูดีอยู่ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น makeup item ที่จิ๊บเลือกแล้วก็รวบรวมมาให้กับเพื่อนๆว่าสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองเหงื่อออกง่ายเหลือเกิน ไม่ชอบอะไรที่หยาเยิ้มอยู่บนหน้า เวลาเจอแดดร้อนแล้วฉันต้องการแบบหน้าเบาสบายที่สุดนะคะ พวกเนี้ยเป็นตัวที่จิ๊บอยากจะแนะนำแน่นอนว่าเมคอัพเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็การ adapt เข้ามาใน routine ของแต่ละคนด้วย แต่แค่บางตัวในเนี้ยที่จิ๊บอยากจะแนะนำเป็นพิเศษ แอบแนะนำจริงๆ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรด้วย ชอบมากอยากจะตุนอยากจะแบบเก็บเธอไว้ทุกสี เขามีทั้งแบบรุ่นธรรมดา รุ่นคุมมัน รุ่นแบบผิว sensitive แป้งอัดแข็งคือทุกคนที่จิ๊บรู้มากขนาดเนี้ยเพราะจิ๊บกึ่งๆ จะเป็นแฟนคลับของแบรนด์เขาอยู่แล้ว ในบรรดาทุกตัวที่มาแนะนำวันนี้อยากจะแบบป้ายยาอะไรได้อย่างหนึ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าเข้าไปใน routine ของเพื่อนๆแล้วน่าจะ work กับใครก็ได้ ตัวนี้เลย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย